อาจารย์เสียงอะไรอาจารย์
เอาแล้ว
กึกกักกึกกัก
เอาแล้วไซส์สวย
เหรอ
ไซส์สวยเลยอ่ะ
โอ้ย
โอ้ยไม่ต้องรอใคร
กดอะไรอาจารย์ กดเหลืองโอ้ใสสวยอาจารย์
กดเหลือง
ระวังเงี้ยงนะ โอ้ลอกแล้วฟีดออกไปเลย
โอ้ย ดูดิ ใส่
อาจารย์เดี๋ยว โอ้ย อาจารย์ อะไรไอ้ครั้งไหม
ขัง
ไหน
นี่ไงดูดิ ไซส์สวยมากเลย
ไหนโอ้ ไหนอาจารย์เอาอีกแล้วเหรอ
นี่เอาอีกแล้ว
โอ
ไม่ถึงนาที
้ย อาจารย์ ปลามันกินอยู่ในโขเลย
โอ้
โอ้ เอ้
สวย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 
ใส่แล้วอาจารย์
ใส่มายกมา
เอาไปอาจารย์ไป
โอ้โห
บิ๊กไม่บิ๊ก
แบบนี้สวย
สวยไหมอาจารย์
สวยสวย
โอ้ ยไงนะอาจารย์ยังไง
เอาไอ้ยิกก็ดิ
ฮะ
ไอ้ยิกก็ดิดูดิ
มาเอาขึ้นมา
นี่ไง
มา
ไอ้ยิกไง
เอออาจารย์
นี่ไง
อะไรนี่
เอาไซโลขึ้น
โอ้ยอาจารย์มันไม่ใช่แล้ว
มันไซโลขึ้น
โอ
ไซโลขึ้น
้ จับยกเลยจับยกเลยอาจารย์ บอกว่าจับลูกหมุนยกเลยยกขึ้นมาเร็วๆสวยอาจารย์วาง มันจะปักตัวเอง
เฮ้ยใช่
ไอ้สามสายพันธุ์นี้มันโหดแท้
โหดจริงๆ
เอา
โหดจริงๆ
อาจารย์
โหดจริงๆ
เอาสวิงโอ้ยไอ้ครั้งเนี่ยอาจารย์
ไม่ครั้งหรอก
เอาใช้กุ้งตกสู้เหยื่อหมักได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ซื้อเหยื่อหมักไม่ได้ โดยเฉพาะของ สามสายพันธุ์ เปิดกระชังให้หน่อย
โหดแท้อาจารย์
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เอาเข้ามา ดึงมาเร็วๆอาจารย์ดึงมาเร็วๆโอ้ยปลายคันจุ่มน้ำมาเลย
คันลงน้ำไปแล้ว
เตรียมที่ตักเลยอาจารย์เตรียมที่ตักเลย อาจารย์โอ้โห อาจารย์ อะไรนี่อาจารย์ <laughs> ครับวันนี้ไอ้เรืองก็จะมาตกปลา ที่เวียงสาครับ อาจารย์ยาก็ล่องลงไป ดูว่า ปลากด มันจะมีตัวไหม ครับ โอเคครับเดี๋ยวมาดู อาจารย์ยา เตรียมของ ครับกับอาจารย์ยาสองคน ครับอาจารย์บัตรก็ไปรออยู่โอเคครับเดี๋ยวลุยกัน อาจารย์ยาออกเดินทางแล้ว อาจารย์ เสียงอะไรอาจารย์
เอาแล้ว
กึกกักกึกกัก
เอาแล้วไซส์สวย
ฮะ
ไซส์สวยเลยอ่ะ
โอ้ย
โอ้ยขึ้นมาแล้ว
ถ่ายไม่ทันเลยผมก็ว่ามันเสียงอะไร
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
โอเคครับ
เห็นยังโอเคยัง
อันนี้น้ำน่าน ที่เวียงสาเนาะอาจารย์เนาะ
ครับน่านเวียงสา
ครับ มีตัวนะครับ
ไซส์สวย
ครับโอเคอาจารย์ ครับสวัสดีครับเพื่อนๆนักตกปลากดทุกท่าน วันนี้เรามาตกปลาที่ น้ำน่าน อำเภอเวียงสาครับ <laughs> กำลังจะอันนี้เอาเบ็ดลงครับนี่ ตกข้างๆฝั่งเนี้ย ปลาก็กิน <laughs> สงสัยติดแล้วมั้งอาจารย์นี่ โอ้ติดแล้วครับ เอาเหยื่อลงไว้แล้วก็ปลาคังครับ ปลาคังเยอะมากเมื่อกี้ก็หลุดไปตัวใหญ่มาก อาจารย์ เอา อาจารย์เป็นลูกมือผมที่เนี้ย
ได้เลย
มากับอาจารย์บัตรสองคนครับ <coughs> อาจารย์บัตรก็ดึงมาแล้ว 2-3 ตัว เมื่อกี้กินของไอ้เรือง หลุดไปเลยครับตัวโลกว่ามัวแต่จะถ่ายคลิป ครับหลุดไปเลย เหยื่อลงเป็นไงอาจารย์
รอดเลย
ครับ
ลงไปถ้ามีตัวใส่แล้วเอาเร็ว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 ใส่แล้ว
ฮะ กินแล้วเหรอ <laughs> อาจารย์เอาแล้วเอาแล้ว ปลายคันเอาแล้วปลายคันขยมแล้ว
ไม่ค่อยยมนะ
<laughs> วิธีการตกแล้วก็ตกนี่ข้างๆฝั่งเลยครับ ดักเลยครับเราไม่ต้องไปตกข้างนอกครับตกข้างนอกปลา มากลางคืน มันจะมาเลาะฝั่งครับ นี่แหละวิธีการตก บางคนก็บอกว่าทำไมลงแล้วมันกินทำไม ผมไปตกแล้วมันไม่ค่อยกินเพราะว่าหนึ่งคือเราอ่านหมายไม่เป็นครับ สำคัญมากกับการอ่านหมาย <coughs> โอ้วันนี้แมงเยอะมาก เนี่ยครับเราตกข้างๆฝั่ง ห่างฝั่งก็ประมาณสัก เมตรเดียวครับ ถ้าเราชิดฝั่งได้ก็ชิดฝั่งเลยครับ ดักเอา ครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่า วันนี้จะหมานไหม กับอาจารย์บัตรสองคนส่วนอาจารย์ยาอยู่ข้างบนอาจารย์ต่อยพรุ่งนี้ จะ ลงมาหา ครับโอเคครับเดี๋ยวเจอกัน อาจารย์
ว่าไง
เสียงอะไร
ดูดิ
ฮะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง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 
ลงยังไม่ถึงนาทีเลยผมยังไม่ได้มัดเรือเลย
นี่ไง ลงไม่ถึงนาทีเลยเหรอ ไม่ต้องรอใครแล้ว
กดอะไรอาจารย์ กดเหลืองโอ้ใสสวยอาจารย์
กดเหลือง สวยใช่นี่
เหยื่ออะไร ไส้เดือนหรือว่า สามสายพันธุ์
เฮ้ยสามสายพันธุ์สามสายพันธุ์
ไหนอาจารย์โชว์หน่อยสิ
เดี๋ยว
โอ้ย
นี่ไง เห็นยัง
ครับ โอ้
ไม่ถึงนาทีลงไป
ไม่ธรรมดาอาจารย์ไม่ธรรมดา
ไม่ถึงนาที
อาจารย์เสียงลอกทำไมมันออกวืดเลยสิ
สวยสวยกว่ามิกกี้
ฮะ
สวยกว่ามิกกี้
สวยเลยเหรอ
สวยกว่ามิกกี้
โอ้ไม่ธรรมดาอาจารย์
ไซโล
ใส่โลมา โอ้อาจารย์ ไม่อยู่แล้ว
ไซโลแล้ว
นี่ผ้าอยู่ข้างหลังอาจารย์ผ้าอยู่ข้างหลัง
นี่แหละ
ระวังเงี้ยงนะ โอ้ลอกดังฟีดออกไปเลย
โอ้ย ดูดิ มันไซขนาดไหนเท่ง้
โอ น่าจะโลครึ่ง
เท่ง โลขึ้นเลยเนาะ
ครับเกือบ2 โลอาจารย์ โอ้ไม่ธรรมดาอาจารย์ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาหรอก
ไอ้สามสายพันธุ์นี่ไม่ธรรมดาจริง
สามสายพันธุ์ สามสายพันธุ์
จะกล้าเอาใส่กระชังไหมล่ะ
ว่า
<laughs> กลัวมันหลุดไหม พันเลยพันตัวเลยอาจารย์ เอาผ้าพันตัวแล้วมันตัวใหญ่
เดี๋ยวก่อนเอาครีมตัด ไอ้นี่ข้างหลังนี่ก่อน
ครีมอาจารย์อยู่ไหน
ดูนี่
โอ้เสียง ลอกออกฟึดเลย
ลอกออกฟีดฟีดเลยแหละ
เจอไหมครีม
แบบนั้นมี พี่
ข้างบนไม่มีเลยอาจารย์
ข้างหน้านี้
ข้างหน้าเลย ลงแล้วเหรออาจารย์ โอเคโอเคอาจารย์ สุดยอด โอ้โห the winner เลยนะอาจารย์
ใส่สวย ใส่สวยไว้ก่อน
เอายังไงอีก
ใส่สวยไว้ก่อน
ฮะ
ใส่สวยไว้ก่อน
รีบยกเลยรีบยกเลย รีบยกเลยอาจารย์เดี๋ยว โอ้ย อาจารย์ อะไรไอ้ครั้งไหม
ขังขัง
ไหน
นี่ไงดูดิ ไซส์สวยมากเลย
ไหนโอ้อาจารย์ สุดยอดสุดยอด
ยอดยอดยอด
สามสายพันธุ์ใช่ไหม
สามสายพันธุ์นะสิ
โอ้ไม่ธรรมดาอาจารย์
ไม่ธรรมดาที่ไหนแล้ว
ลง ยังไม่ถึงนาทีเลย
ไม่ถึงนาทีเลยรอซะแล้ว
<laughs> โอเคอาจารย์ ไหนอาจารย์เอาอีกแล้วเหรอ
นี่เอาอีกแล้ว
โอ
ไม่ถึงนาที
้ยปลาคังทำไมมันเยอะมาใจอาจารย์
โอ้ยคนหมานปลาคัง
แสดงว่าเหยื่อนี่มันได้ทั้งปลาคังทั้งปลากดเหลืองนี่
ไอ้กดเหลืองกดแดงได้หมดเลยนี่
ครับ โอ้ไม่ธรรมดา แหมอาจารย์วันนี้หมาเนาะ
นี่หมาน
กินข้าวกับอะไรอะ
พริกเข้ากับพริก น้ำพริกเลยนั่นน่ะ
น้ำพริกแมงดา
พริกแมงดา
อ๋อ โอเคอาจารย์โอเค อาจารย์ ปลามันกินอยู่ในโข โอ้
สวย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 
โอ้มันไม่อยู่ข้างนอกอาจารย์มันอยู่ข้างในเลย
อยู่ข้างใน
เอาในก็ใน
ไหนก็ไหน
ครับ ซัดหมดแล้วนี่ข้างฝั่งนี่ครับมีก้อนหิน ดินตะฝั่งอยู่นี่
มันมี
ศอกเดียว ตกห่างฝั่งศอกเดียวนี่ โอเคอาจารย์ ใส่แล้วอาจารย์
ใส่มายกมา
เอาไปอาจารย์ไป
โอ้โห
บิ๊กไม่บิ๊ก
แบบนี้ละมันนะ
บิ๊กไม่บิ๊ก
ไอ้บิ๊กเลย
ครับบิ๊กไม่บิ๊กทีเนี้ย <laughs> โอเคอาจารย์โอเค
สวย
สวยไหมอาจารย์
สวยสวย
โอ้ ย
ง่าย
ถ่ายไม่ทันเลยนะ ดึงเร็วโหด เฮ้ยมีตัวนี่ตาย
ตัวนี้
นี่ครับ
ไม่ได้หรอก
ห่างฝั่งแค่นี้ นี่ขอบเรือ น่าจะศอกเดียว ตกเนี้ย กลางคืนปลามันจะอยู่ข้างๆฝั่ง อาจารย์บัตรก็ ซัดไปหลายตัวแล้ว โอเคครับอาจารย์ไงนะอาจารย์ยังไง
ไอ้บิ๊กก็ดิ
ฮะ
ไอ้บิ๊กก็ดิดูดิ
มาเอาขึ้นมา
นี่ไง
มา
ไอ้บิ๊กไง
เอออาจารย์
นี่ไง
อะไรนี่กดเหลือง
กดเหลือง อันนี้กดเหลือง
กดเหลืองนี่ต้องระวังนั่นมันหน่อยระวังเงี้ยงมันหน่อย เงี้ยงมันยาว ตัวมันใหญ่เงี้ยงมันยาว แหมอาจารย์นี่ไม่ธรรมดาเนาะ
ธรรมดาที่ไหนเล่า
พระเอกเลยวันนี้ หมายสวยไหมอาจารย์
หมายสวย
อาจารย์โชว์หน่อย
นี่ไง
โอ้ ไม่ธรรมดาจริงเลย ดูดีๆนะ
ช่างมันหมานจัง
กระชังนี่หมานมาก ขอยืมหน่อยนะ
ได้ เอามาแล้ว
เป็นไงอาจารย์
มาแล้ว
ใหญ่ไหม
ไซโลขึ้น ไซโลขึ้น
ขี้โม้ไหมอาจารย์ ขี้โม้เกินไปไหม
มาดูก่อนไซโลขึ้น
โอ้ยอาจารย์มันไม่ใช่แล้ว
มันไซโลขึ้น
โอ
ไซโลขึ้น
้ อาจารย์นี่มัน รุ่น2 โลแล้ว
โอ้โห
เฮ้ยก็ว่า มันดัง เลยดู โอ้ประมาณโลปลาย
กว่า
ขึ้นมาจนได้ ครับโอเคอาจารย์สุดยอดสุดยอด เข้ากระชังเลย ยังหมานอาจารย์ยังหมาน สุดยอดเลยผมว่าแล้วเป็นไง ฮะ อาจารย์ เป็นยังไง
ก็ไปวิด
อาจารย์ ดึงสายขึ้นมา คันอาจารย์อ่อนเกิน เดี๋ยวมันไปเกี่ยว ยังอยู่ไหม ยังอยู่ ครับค่อยๆค่อยๆจับสายเลย ผมว่าแล้วว่ามันต้องขึ้นมาว่ะ ยังอยู่เหรออาจารย์ ฮะ โอ้ตัวใหญ่อาจารย์ ผมเห็นแล้วอยู่ข้างหลังนู่น
จับคันให้หน่อย
เดี๋ยว ยังใหญ่เลยอาจารย์ โอ้ขึ้นมาโอ้อาจารย์โคตรใหญ่ จับยกเลยจับยกเลยอาจารย์ บอกว่าจับลูกหมุนยกเลยยกขึ้นมาเร็วๆสวยอาจารย์วาง มันจะปักตัวเอง <laughs> ผมว่าแล้วว่าตัวนี้แหละที่มันดึงตะกี้นี่หลุดนะ ฮะ มันเข้าไปหมุนแหละ เข้าไปหมุนกับตอหญ้าแหละ เห็นไหมสามสายพันธุ์เป็นไงอาจารย์
นี่ไงนี่ไงสามสายพันธุ์ สามสายพันธุ์
มีตัวแล้วปื๊ด
มีตัวแล้ว
โอ้โหดูเงี้ยงมันอาจารย์ มันค้ำไปแล้ว เนี่ย ท่าเนี่ยท่าที่มันกินเหยื่อมันจะอยู่เงี้ย
นี่เนาะ
ครับมันจะปักดินอย่างเงี้ย
กินผมไปไหน บอกหัวก็กินก็อยู่นี่ไง
สุดยอดอาจารย์ ครับ หมายเด็ดหมายเด็ด โอ้ดูหางบาดหมด หางเป็นแผลเลยอาจารย์ สงสัยมันโดนพวก นั่นเลย สุดยอดอาจารย์
นี่เอาสวิง
เสียง ฮะ
ได้ใช้สวิง
อาจารย์
ได้ใช้สวิง
เดี๋ยวสวิงอยู่ไหน ฮะ
ได้ใช้สวิง
สวิงอยู่ไหนอาจารย์
อยู่นี่
เดี๋ยวได้ใช้ไหม
น่าจะได้ใช้
โอ้อาจารย์
น่าจะได้ใช้สวิง
ไอ้สามสายพันธุ์นี้มันโหดแท้
โหดจริงๆ
เอา
โหดจริง
อาจารย์
ๆโหดจริงๆ
เอาสวิงโอ้ไอ้ครั้งเนี่ยอาจารย์
นี่ครั้งเหรอ
ไอ้ครั้ง ไม่ต่ำกว่าสาม เอ้ย อาจารย์ไม่ต่ำกว่าสาม เอา เอ้ยอาจารย์
เล็กที่ไหนอ่ะ
อาจารย์
มันเล็กที่ไหน
ไม่ต่ำกว่าสามยกเลยอาจารย์ยกเลย
นี่อ่ะ
ยกเลย
ดูดิ ไอ้
เฮ้ยสามสายพันธุ์ทำงานแล้วอาจารย์
สายพันธุ์
โหดไหม อาจารย์
โอ้ยสวิง
ลอกใช้อะไรอาจารย์วีดวีดวีดออกไปเลย
ชิมาโน่
โอ
ชิมาโน่วิทวิ
้ มันได้แค่นั้นแหละอาจารย์ มันบวม มันโดนกระแทกบ่อย ปลาใหญ่กินไง
เอ้ย
เอาปิดตาก่อนเอาผ้าปิดตา นี่อาจารย์ เอาผ้าปิดตา
นี่ไม่ต่ำกว่าสามอะเนาะ
โอ้ นี่อยู่นะอาจารย์ดูหัวมันนี่ เท่าหัวเขาดิ ครับ โอ้เป็นหน้าเป็นตาเลยนี่อาจารย์ กำลังจะย้ายโม่งดู
กำลังจะย้าย ผมก็กำลังจะเก็บเบ็ดอ่ะมันโดดเข้าใส่เลยอ่ะ
โอเคอาจารย์โอเค
เบ็ดตัวนี้ใส่กระชังไหวไหม
ก็นั่นนะมันจะเข้าปากกระชังไหวไหมเนี่ย เข้าไม่ได้ก็ใส่ในถังอาจารย์
ใส่ในถังเนาะ
ครับครับ อาจารย์ เอาใช้กุ้งตกสู้เหยื่อหมักได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้สู้เหยื่อหมักไม่ได้ โดยเฉพาะของ สามสายพันธุ์ เปิดกระชังให้หน่อยอุ๊บ
อาจารย์ จุ๋ม ปิดเลยอาจารย์ เดี๋ยวให้มีอากาศบ้าง
เอาอะไรเขาลองหน่อย
อุ้ยอาจารย์ เอาควบมันหน่อยควบมันหน่อยอาจารย์
เงินไม่ใช่น้อยนะนี่นะ
มันตัวงอเลยอ่ะ
เดี๋ยวก็พลิกมัน
พลิกมันหน่อย
ครีมก็ไปไหนไม่รู้ครีม
อย่าตัดเงี้ยงมันนะเดี๋ยวมันจะเจ็บ ในกระชัง โอเคอาจารย์
มันละ
ไอ้ปิดฝาเลยนะ
เป็นไงเอาอะไรเขาลอง หน่อย
ลองค่ะ ฮะเอาผ้านั่นนะ ให้มีอากาศ ดูคันเบ็ดตัวเองนะอาจารย์ ไม่ใช่ว่า
โอ้
ฝาถังไปหนีบคันเบ็ด คันหมาเนี่ยอาจารย์
หมาน
โอเค เขาคุยได้เนาะอาจารย์นี่คุยได้เนาะ
หมาน
ดึงในตัวใหญ่นี่คุยได้เนาะ
ไม่ได้ ก็เห็นอยู่อ่ะใช่ไหม
<laughs> โอเคอาจารย์โอเค
เอาแล้ว
เผลอไม่ได้เลยนะ
เอาแล้ว
<laughs> ปื๊ดโอ้โหอาจารย์
นี่
โหดแท้
ไง
โหดแท้อาจารย์
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เอ้ยเข้ามา ดึงมาเร็วๆอาจารย์ดึงมาเร็วๆโอ้ยปลายคันจุ่มน้ำมาเลย
โอ้ โห ทำลงน้ำไปเลย
เตรียมที่ตักเลยอาจารย์เตรียมที่ตักเลย อาจารย์โอ้โห เร็วๆเตรียมที่ตักเลยอาจารย์
เดี๋ยว หนีหรอก
ตะกี้มันดูของผมจืบจืบ
จืบแล้ว
อันนี้3 โลแน่นี่3 โลกดเหลือง โอ้
มันจืบจืบ
ยอาจารย์
มันจืบจืบ
ผมขอดูหน้าแชมเปี้ยนหน่อยดิ เนี่ย
เป็นไง
ขอดูหน้าเนี่ย
เห็นหรือยัง
นี
เห็นหรือยั่ง
3 สายพันธุ์ทำงานอีกแล้ว
สามสายพันธุ์ทำงานอีกแล้ว
ใส่ได้ไหมกระชังอาจารย์เต็มแล้วมั้ง
กระชังเต็มมาใส่ตัวเนี้ย ไม่เห็นเอาแล้ว
กระชังน้อยไม่ต้องเอามานะ ถ้ามากับไอ้เรื่องไม่ต้องเอากระชังน้อยมา
โอ้โห
ครับ เอาถังใหญ่นี่เลย ดูดิไอ้กดเหลืองกับ กดคังไงจะใหญ่กว่ากัน
ไอ้ไหนมันใหญ่กว่ากัน
โอ้โหอาจารย์ คัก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 
ดูมันใสของผมผมรู้เลยว่าไอ้ตัวใหญ่อะ
เป็นไงอาการ มัน
มันดูดไปจู๊
ดู หนวดมัน อาจารย์ ออกไหมตะขอ
เราขอทะลุเลย
ครีมอาจารย์ครีม
ทีมอยู่ไหนไม่รู้
ปลากินนี้อะไรหายหมดเลยเหรอ
หายหมดเลยตัดเนาะ
ฮะ
ตัดเนาะ
ไหน
เนี่ย
มันทะลุออกมา
ทะลุออกมา
ตัดมัดใหม่เขาแล้วอาจารย์
เนาะ น่าจะตัดนะ
ตัดตรงนี้เลยตัดตรงนี้เลย ไม่อาจารย์ อย่าไปตัดนั่นอย่าไปตัดนั่น
ไม่เป็นไร
ตัดจำๆแล้วก็ดึงสายออกไปเลย โอ้โหสุดยอด
มัดใหม่
อาจารย์เอ้ยไหนโชว์กำนี่อาจารย์
นี่ไง
ยาวถึงศอกไหม
น่าจะถึงไง
เอาศอกเทียบเลย
เอาเราศอกเทียบโอ้
โอ้มันกลัวศอก
มันกว่าศอกด้วยซ้ำอ่ะ โอ้โห
เนี่ยโอ้โหเอาปิดอาจารย์ปิดโอเคโอเค อย่าเยาะเย้ยกันนะอาจารย์อย่ายิ้มนะ
ดูแล้ว
โอเค
เป็นไง
อาจารย์ อะไรนี่อาจารย์ นี่ มันอยู่ที่เราหาหมายนะอาจารย์ อาจารย์ โอ้มันสุดยอดอาจารย์
เป็นไง เป็นไงถึง
ฝีมืออาจารย์
20 โลไหมน่ะ
ไม่อยู่อะครับ
ฟุก
ปรากฏ
เสียที่ไหน
อะไรนะปรากฏน้ำน่าน
ฟุกเสียที่ไหน
ครับ มาอาจารย์ กดครั้งอ่ะ
ใส่ในถังเลย เอาน้ำแข็งออก เอาน้ำแข็งใส่นี่เอา
น้ำแข็งวางก่อน
เดี๋ยวไปให้ดูด้วย
อาจารย์ โอ้ปรากฏไอ้เวียงสาตัวใหญ่เนาะ กดครั้งนะสุดยอดเลยอาจารย์ โหตะแคงข้างดูหน่อยดิอาจารย์ ตัวโคตรใหญ่เลย
ส่งให้น้าแบงค์ดูไหม
เดี๋ยวส่งให้ดู ครับครับโอเค
เดี๋ยวตัวอย่างห้อง ใกล้กัน